โอเคค่ะ สวัสดีค่ะน้องจ๋า วันนี้ดึกแล้วนะ ก็ไม่ดึกมากประมาณสองทุ่มกว่าๆป้าธัญวัฒน์ก็จะมาถ่ายคลิปลง ลง YouTube นะอ่า แล้วก็ลง Facebook ด้วยนะคะ วันนี้ พร้อมกับมาเปิดเพลงเพราะๆให้น้องๆฟังด้วยนะอ่า <laughs> นี่อะไรเอ่ย เมท็อกอ่า เมท็อก อาหารที่ อ่าอาหารเสริมที่ ช่วย
บ่ต้องโทรมา
ประคุณประโยชน์ให้กับสุขภาพีเรามากมายนะ
ม เวลาสิไปหา
ล้างสารพิษ
ดอก
ล้างสารพิษแล้วก็
สิไป หยิบ
ล้างสารจากที่เรากินอาหารเข้าไปพวกหมูเนื้อเป็ดไก่
ไปยอ ไปบอกฮักไกลไกลหู
แล้วก็พวกผักต่างๆที่เขาฉีดพวก
ห่างกันสำใด
ยากัน
หัวใจ
เร่งให้ผักสวยหรือว่ากันแมงต่างๆนะ
ยังเก็บไว้อยู่
มันจะได้ไม่ตกค้างที่ร่างกายเรา
ย่านแต่เจ้า
มันจะได้ไม่ตกค้างที่กระเพาะที่ลำไส้เราหรือที่ตับที่ไต
นั้นดู หูใจให้ภัย
ของเรานะคะ
บ่นอ
ตัวนี้จะช่วยขจัด
หมื่นคำนำสาย
สิ่งพวกนั้นออกให้เราทำให้เราสุขภาพดีนะคะ
มันบ่ได้คือไปเห็น
สุขภาพดีแข็งแรงเอาเดี๋ยวกันนะคะ
หน้า ได้เห็นหู เห็นตา
โอเคนะคะทำให้เราผิวพรรณผ่องใสด้วยนะคะ
สัญญาหากันอีออ
น้องจ๋าทำให้สุขภาพเราดีด้วย กินบ่อยๆเข้าทำให้เราผิวพรรณผ่องใสแล้วก็หุ่นฟิตหุ่น
ได้ฟังเหตุผล
firm ด้วยนะคะ
หน้ามนสิรับได้บ่
อ่าตัวนี้ป้าธัญวัฒน์จะกินนะอ่า วันนี้ ถ้าเรา
เสียงตามสายจอจอ
บ่นว่ากินลำบากแล้วก็ใส่อย่างที่ป้าเคยกินให้ดูว่า
บ่ซ้ำได้เห็นตัวจริง
บางทีเราอาจจะใส่นมเปรี้ยวนมข้นของเราหรือนม
อย่าฟ้าวหน้างอ
นมเปรี้ยวนมหวานหรือนมรสช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ
อายบ่ได้เปลี่ยนไป
เราก็กินผสมลงไปวันนี้ป้าธัญวัฒน์จะผสมกับนมเปรี้ยวที่ป้าธัญวัฒน์ชอบนะคะ
สาวสาวคนไหน ตัวอายบ่เคยสุงสิง
อ่านี่นะคะนี่นะคะป้าธัญวัฒน์จะผสมนมนมเปรี้ยวนะคะ
คิดฮอดสิตายอยากอยู่ใกล้อยากไปคำคิง
อยากใกล้ๆอยากไปครับ
หัวใจบ่เคยไหวติง
นี่นะคะ
อยู่คิงนิ่งกับเจ้าเท่านั้น
กินไปบ่อยๆจะทำให้เราผิวพรรณดีหุ่นฟิตหุ่น
บ่ต้องโทรมา ม
firm ด้วยนะคะ
ีเวลาสิไปหา
อ่าทำให้เรา
ดอก
อ่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมี
หากมีพา มาหยอก
อ่าคอลลาเจนด้วยนะคะอ่า
ให้บอกใจ
ทำให้เรา
อย่าได้หัน
ขับล้างสารพิษขับล้างไขมันช่วยเราทำให้เรา
อดใจก่อนเด้อ
ไม่อ้วนนะกินบ่อยๆเข้านะ
ไว้เจอสิให้รางวัล
ทำให้เราหุ่นดีนะ ไอ
อายสิไปปลอบขวัญ
สิไป ปลอบขวัญ นี่นะคะ
วันนั้นสิหอมแก้มแด
เมท็อกนะคะอ่า กินแล้วผิวพรรณผ่องใสหุ่นฟิตหุ่น
ง
firm สุขภาพแข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างนะมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายที่เป็นคุณประโยชน์กับร่างกายเรานะคะ น้องๆสนใจก็เข้ามานะคะอยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ไปกินดูไปกินไปกินไปใช้ลองดูก็เข้ามาได้นะน้องจ๋าสั่งได้ไหมในวัดจะ ส่งให้นะผลิตภัณฑ์ที่ คุณภาพคับแก้วคุณภาพชั้นหนึ่งนะของครูสิตาพรสวัสดิ์ปั้นเองได้ของเรานะ อ่า
บ่ต้องโทรมา มีเวลาสิไปหา
ป้าธัญวัฒน์นั้นมุมกล้องอื่นไม่ได้เลยเพราะว่าป้าธัญวัฒน์
หากมีทา
ไอ้ ไอ้นั่นไฟไม่เป็นนะเพราะนั้นต้องได้มุมนี้มุมเดียว
งมายอ ให้บอกใจ
จะหันไปมุมโน้นหันไปมุมนี้นี่ก็หันไม่ได้เพราะว่าไฟไม่ชัดนะมันไฟมันอยู่จุดเดียว
อย่าได้หัน อดใจ ก่อนเด้อ
หันไปมุมไหนไม่ได้เลยทำไม่เป็นไม่มีคนทำให้นะ
ไว้เจอสิให้รางวัล
ก็เลยได้แค่มุมเดียว
อายสิไป
<laughs> ได้แค่มุมเดียวตรงนี้นะคะน้องจ๋าโอเค
ปลอบขวัญ วันนั้นสิหอมแก้มแด
แล้วก็ จะหันไปทางโน้นก็ไฟไม่ชัด อาจารย์มาทางนี้ก็ดูเมื่อคืนนี้ป้าธัญวัฒน์หันดูแล้วมีความรู้สึกว่ามัน
ง
อ่ามันไม่ได้นะมันไม่ชัดนะ มันมัวมันฝ้าบางทีก็แสงสะท้อนใส่ ป้าธัญวัฒน์ได้ได้แค่มุมเดียวนี่นะอ่าหอมอร่อยมากนะ กินแล้วก็ช่วยบำรุงสุขภาพเรานะคะ อ่า อืม พอกินลงไปแล้วเราก็กินน้ำเปล่าน้ำน้ำเปล่าตามไปเยอะๆนะคะน้องจ๋า อร่อยมากนะคะหอม อ่า อืม อืม
ยอมรับว่าท้อที่ฉันเฝ้ารอเธอมา
อร่อยมากนะ เพราะจะช่วย
สี่ป
ล้างระบีบขับถ่ายของเรานะคะแล้วก็
ที่ฉันตั้งตา คอยมือมองหา
ล้างสารพิษจากตับจากไตจากลำไส้เรานะคะ
นวลนา ความหวังคงลง กำลังจะจมเลือนลาง
อื ม
มองแล้วคงไม่มีทางดังเรือลอยคว้างกลางทะเล
อืม โอเคนะคะแล้วเราก็ตามด้วยน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ
ยอมรับว่าฉันทำใจไม่ได้จริงๆ
ถ้าเราไปทานอาหารที่จุกจิกมาเยอะแยะมากมายภายในหนึ่งภายในวันนั้นน่ะ
ที่เธอไม่เคยกระวิง ฉันถูกเธอทิ้ง
พอหลังจากกลับมาบ้านแล้วเราก็มากินตัวนี้
ส่วนเซ
ลงไปนะเพื่อเขาจะได้ขับไล่ให้เรา
รักเธอลองลอย
สารพิษไขมันต่างๆที่มันจะตกค้างในลำไส้เรานะมันช่วยได้มากๆเลยนะคะ
ไม่บอกหลีกทางหันเห มองแล้วก็คล้ายรถเมล์
โอเคนะคะคลิปนี้ป้าธัญวัฒน์ก็พบน้องๆแค่นี้นะ
ส่งผู้โดยสารแล้วพลันหนี
โอเคค่อยค่อยพบกันในคลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
กลางคืน อาวรณ์ก็